อยู่กับเฮือนแม่เอ็มอีกแล้วพี่น้อง ตำซั้วจ้ะ ตำซั้ว คือเก่า ทอดเนื้อ เนื้อทอด แซ่บๆ มาแซ่บนำกันเด้อจ้าเด้อ มามา ผักกะสิมีหยังเนาะ ผักมีบักถั่วแปบคือเก่า เดี๋ยว
เอาไม่เอาสิ เอานิดเดียวนะ
ผักชีลาวบ่มีติลูกมื้อนี้ ถั่วแปบพี่น้อง แซ่บๆ เก็บมาแต่หลังบ้าน กินข้าวนำกันมื้อนี้ เกาเหลา เกาเหลาด้วย ที่เด็ดเกาเหลาพี่น้อง เกาเหลาตีนไก่
ใส่ผักขี้ริ้ว
ใส่ผักขี้ริ้วหมูสับ แต่แซ่บแฮง สวัสดีจ้า มากินข้าวนำกันบัดนี้ มีตำซั้วคือเก่า ผักกับกับผักกาดแห้ง หมากถั่วแปบ เกาเหลาพี่น้อง อันนี้เกาเหลา บ่เห็นดอก อันนี้ทอดเนื้อ เนื้อทอดเลย กินนำกันจ้า ใส่ส้อมเนาะพี่น้อง อากาศก็เริ่มหนาวแล้วเด้อ ที่ทางบ้าน น้ำเกาเหลา อากาศเย็นๆกินเกาเหลาพี่น้อง เออ คิดตัง แม่นบ่คือจั่งเสียงลูกค้าเอิ้น
แม่ เกาเหลาคือมีเส้น <chuckles>
ตำซั้วเผ็ดๆเพิ่นมาเอาแคบหมูอยู่เด้อพ่อ เนาะ ถึงมาลูก
อืม
ตำซั้วลูกค้าพะนะพี่น้อง คือไว้ดิบัดนี้ เดี๋ยวเด้อ คำหนึ่ง โมแม่ เนาะ กดหยุดไปแม่นะ แล้วเป็นตำซั้วกันนะพี่น้อง มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว ถั่วงอกมากินกับน้ำ กินบ่ลูก
อืม
ไปตำซั้วมา พ่อก็ขึ้นมาไป เดี๋ยว หันกล้องให้แม่นะ หันมาเครื่อง ขออภัยพี่น้องเลย ถอยไปอีก ถอยไปอีก เออ ดีละ พ่ออยู่วะ
อืม
เดี๋ยวพี่น้องเข้าเลย ขอบคุณมาก พี่น้องลูกดูจักหน่อยจ้ะ กินต่อไม่รอแล้วนะ
เนี่ยส่วนเหนียวอร่อยมาก
อร่อยไหม ลูกกิน ลูกบอกว่าถั่วนี่อร่อยมาก อาเจก็ทอดเนื้ออร่อยมาก เนาะ
อืม
แซ่บกว่าแม่อีก แม่เฮ็ดนี่มันแซ่บเลย
อืม
แม่เฮ็ดวันนั้นมันจางอะ เนาะ เนี่ยนี่มากินผัก ไผตำหุ่งก็กินตำหุ่งซุมื้อซุมื้อเด้พี่น้อง ขาดบ่ได้เนาะตำหุ่ง อ่ะพี่น้องอ้วนหมดแล้วล่ะ มาพ่อกินข้าว มาพ่อ
กิน
กินหน่อยๆมันหวานกินแล้ว
เนี่ย
<laughs>
ผมตีเดียว
เกาเหลาลูกชิ้น ไม่ต้องติดผมค่ะ ไม่ต้องแจะ
เอาหลบ
แดงๆอ่ะ
หลบ โอ้ยไปส่องกระจกไป
อ๋อมันเป็นมันซื้อพี่เจกับยิบบอกว่า
เอาละ
คือกุ้งแดงอ่ะ มันกุ้งแดง
กินได้ไหม
ไปยังเนี่ย
กินเลย
ไปฟักหม่อม
อย่าลืมที่นอนกูนะ
อย่าไปเกี่ยว อย่าไปเกี่ยวเด้อลูกจ้า
<laughs>
โอ้หน้ากลมมาแล้วแม่เอ็มก็เลยพี่น้องเอ้ยนะจ๊ะ โควิดเป็นเหตุ อ้วนตุอ้วนตุ้ย
ใครให้กินน้ำมาพี่
ผักบุ้งบ้านเฮา
ไม่ให้กินหนู
บ่แม่นเอามาจากตลาดเด้พี่น้อง
แม่
เพิ่นปลูกขายค่ะ
ให้กินเลยนะฮะ
เอาเลย
อืม
ก็เปิดอยู่แม่บอกให้ถูกรอบแม่กินอย่างนี้สิ
เนาะ กินพร้อมกันมันต้องแซ่บอ่ะ
มีเนี่ย
น่ะ
ด้วยน่ะ เขาให้น้ำมันนี่น้อยเกินไปเนาะแม่
แม่บ่มัก
มันหวานแล้ว
ที่มากแหม
แม่บ่มักกะทิ
คือบ่แม่นน้ำกะทิน้ำอันนั้นแหมน้ำที่ต้มมากับมันอ่ะ
อ๋อ
ที่มาก
คือบ่ไปต้มเอาใหม่ค่ะ
อืม
เนาะ
<laughs>
ช่วงนี้แม่เอ็มกับเด็กน้อยก็บ่ค่อยได้ลงไปข้างล่างเนาะก็เลย กินแต่เทิงเรือนค่ะ บ่มีหน้าร้าน เพราะว่ายากขายของยาก
ว่าเป็นฤดูเกี่ยวข้าวคนแบบ
คนมาซื้อเรื่อยๆอยู่มันช่วงเกี่ยวข้าว เลยบ่ค่อยได้ว่าง เนาะ แซ่บเลย เอาเมื่อกี้ปู อ๋อปูไปเฮ็ดเตาให้ลูกค้า ให้พ่อไปขายให้
9 นาทีเหรอ ครับ น่า พ่อเฮ็ดหม่ำให้ไผแม่
เฮ็ดหม่ำให้เฮาเหรอ
แม่สิกินบ่เป็นเดะ
เอ้า
เฮ็ดหม่ำให้เราแหม
เจ๊ก็เอาไปอบตัว เนาะพี่โย เฮากินสุกก็ต้องเอาไปอบเอาตัวลูก ท่านก็หมกใบตอง
เอออยากกิน อยากกินห่อหมกพอดีเลยแต่เฮ็ดยากมาก
อันนี้อบได้เถิงนี่
ไม่รู้ มื้อเช้าแล้วนะใช่ไหม เพราะว่าเห็นมันมั่งนะ
เอ้าเป็นหยังลูก บ่กินเหรอ
กิน
เกาเหลา ลมอยู่บ้านทางบ้านแม่เอ็มก็ลมคือหยังมื้อนี้พี่น้อง ลมหนาว อากาศเย็นๆ ผู้ใดคือต่อดีแท้ เสียงลูกค้า ต่อ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องจ๋านะคะ พุ้นน่ะ โอ้ย กินจนว่าอ้วนตุอ้วนตุยกับแม่เอ็ม หน้ากลมเลยนะคะทุกคน คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่เข้ามารับชม ขอบคุณที่เข้ามากินตำบักหุ่งเกาเหลาทอดเนื้อนำแม่เอ็มได้จ้ะพี่น้องจ๋า ขอบคุณมากมาย โอ้ย เบิ่งกับของ บ๊ายบาย